อะไรยังไงหงเข็นช่องฟอเรสต์ร้อนเงินสนใจมูริโบรนะ คนนี้ยอมใจฟาน ไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยชื่อกองหลังที่เจ๋งกว่าตนในวัยที่เท่ากันในครั้งนี้ บอสอาร์เน่ปวดหัวเลยเทียบผลงานของค่าแนวรุกลิเวอร์พูลในครั้งนี้นะ จัดทีมค่อนข้างลำบากเป็นอย่างมากเมื่อสล็อตชมแข้งหงหลายรายฟอร์มโหดหลังได้โอกาสเพิ่มเติมในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งสโมสรลิเวอร์พูลนะฮะตกเป็นข่าวว่าแสดงความสนใจในตัวของโมริโลกองหลังชาวบราซิเลียนของ Nottingham Forest โดยจะอาศัยประโยชน์จากกฎกำไรและก็เสถียรภาพของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าทาบทามในครั้งนี้ โดยการรายงานข่าวจากทางด้านของทีมทอปบอกว่าดาวเตะวัย2 ปีนี้ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของโครินเทียมีบทบาทสำคัญในการช่วยต้นสังกัดอยู่รอดบนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 รวมถึงออกตัวร้อนแรงในฤดูกาลปัจจุบันอยู่ที่อันดับ 7 ของตารางคะแนนหลังพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเพียงแค่ 2 แต้มในครั้งนั้นด้วยฟอร์มที่เหนียวแน่นแพ้ไป 1 จากทั้งหมด 9 แมตช์เดย์มีถึง 3 คลีนชีทในลีกทำให้เรานั้นหรือว่าราคาประเมินของแข้งบราซิเลียนรายนี้เพิ่มไปหลายเท่าตัวสู่ 70 ล้านปอนด์ทั้งที่ซื้อมาเพียงแค่ 15 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าหงแดงลิเวอร์พูลพร้อมสู้ราคาในครั้งนี้หรือไม่เนื่องจากเวลานี้ยังไม่สามารถจะตกลงสัญญาใหม่แก่ต้นสังกัดหรือว่ากัปตันเฟอร์จิล ฟาน ไดค์ซึ่งจ่อจะหมดมิถุนายนปี 2025 สำหรับคู่แข่งแย่งลายเซ็นโมริโลได้แก่เชลซี ปารีสแซงต์แชร์แมงและก็ทางด้านของบาร์เซโลนาในครั้งนี้ คนนี้ยกนิ้วให้เลยนะเมื่อเฟอร์จิล ฟาน ไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยชื่อกองหลังที่เจ๋งกว่าตนเองในวัยเท่ากันในครั้งนี้โดยการนี้เฟอร์จิล ฟาน ไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์กับรายการพอดแคสต์ของริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะซึ่งถามว่าใครคือกองหลังที่สร้างความประทับใจมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยฟาน ไดค์ในวัย 33 ปีรายนี้ก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหลังที่เรียกว่าดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเขาเคยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า PFA ในฤดูกาล 2018-2019 ไปแล้ว และก็ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีมากถึง 4 สมัยในช่วงที่เล่นให้กับหน้าของฝั่งลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามฟาน ไดค์ยอมรับเลยนะว่าวิลเลียน ชาริบาดารับวัย3 ปีรายนี้ของอาร์เซนอลคือคนที่เขานึกถึงเป็นชื่อแรกในคำถามของริโอ เฟอร์ดินานด์และมองว่าอยู่ในระดับที่เหนือกว่าเมื่อเทียบเท่ากับตนเองในวัยเดียวกันในขณะนี้โดยประการหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้พูดถึงทางด้านของวิลเลียน ชาริบานะฮะที่เป็นส่วนสำคัญในการพาอาร์เซนอลก้าวขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ในช่วงหลังและก็ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีในช่วง 2 ฤดูกาลหลังสุดบอกว่าเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าชาริบาเนี่ยกำลังก้าวขึ้นมาได้ดีมากในเวลานี้ โดยเขาเป็นคนแรกที่ผมนึกถึงตอนนี้เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งผมคิดว่าเรื่องการครองบอลเขาทำไม่ดีเลยถ้าจะให้พูดตามตรงนะตอนที่ผมอายุเท่ากันผมเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกับจุดที่เขาอยู่ทุกวันนี้เลยชัดเจนว่านั่นคือความงดงามของฟุตบอลเช่นกันผมชอบดูกองหลังคนอื่นๆและก็ซึมซับกับสิ่งต่างๆมากมายจากพวกเขาในเวลานี้โดยมีผู้เล่นเล่นกับบอลได้ดีและก็มีเซ็นเตอร์ฮาล์ฟดีมากมายเมื่อคุณดูเกมซึ่งผมก็ได้ดูหลายเกมอย่างแน่นอนโดยเฉพาะในระดับสูงสุดคุณสามารถเก็บเกี่ยวบางสิ่งบางอย่างได้เสมอในขณะนี้ อะไรยังไงโมซาลาห์ดูดีสุดนะ ส่วนหลุยส์ ดิอาซ ดิโก้โชตาและก็โคดี้กักโปและก็ดาร์วิน นูนเญซก็ยอดเยี่ยมเหมือนกัน เช็คเลยนะผลงาน 5 แนวรุกลิเวอร์พูลในช่วงซีซั่นนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง โดยการนี้อาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลยังคงนำทัพของแดนลิเวอร์พูลทำผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่องหลังจากที่เกมล่าสุดบุกไปเฉือนชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป 2-3 ในศึกคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาฤดูกาลนี้มีนักเตะลิเวอร์พูลหลายรายที่โชว์ฟอร์มไม่ดี โดยเฉพาะแนวรุก 5 คนทั้ง Mohamed Salah หลุยส์ ดิอาซ ดิโก้โชตา โคดี้กักโป และก็ดาร์วิน นูนเญซ ไม่ว่าสล็อตจะส่งใครลงสนามเป็น 3 ประสานแดนหน้า แต่ละคนก็จะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้เป็นเรื่องที่ดีต่อทีม แม้ว่าจะทำให้กุนซือชาวดัชต้องปวดหัวอยู่บ้างในครั้งนี้ก็ตามทีซึ่งหากเปรียบเทียบผลงานของ 5 แนวรุกของแดนลิเวอร์พูลในการเล่นทุกรายการในฤดูกาล 2024 จะออกมาเป็นดังต่อไปนี้ Mohamed Salah นะผมงานนี้ลงสนาม 1,079 นาทีทำประตู 8 ประตูและก็แอสซิสต์ 7 ครั้ง ดิอาซลงสนาม 749 นาทีทำประตู 6 ประตูและอีก 2 แอสซิสต์ โชต้าลงสนาม 653 นาทีทำไป 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ กักโปลงสนาม 637 นาที ทำไป 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ แล้วก็ดาร์วิน นูนเญซลงสนาม 550 นาที ทำประตู 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ในครั้งนี้ อะไรยังไงอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลได้กล่าวชมฟอร์มบรรดานักเตะที่ได้ลงเล่นในเกมคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่บุกไปชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป 3-2 โดยเกมนี้สล็อตจัดชุด 11 ตัวจริงโดยที่ให้โอกาสนักเตะหลายคนที่ก่อนหน้านี้มักจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองอย่างเช่นโคดี้กักโป จาเดคอนซา โจโกเมส และก็วัตารุเอนโดซึ่งทัพหงแดงก็ยังคงทำได้ดีพอสมควรที่จะเก็บชัยชนะกลับมาบ้านได้สล็อตเปิดเผยบอกว่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนโคดี้ทำประตูได้หลายลูกนะฮะดังนั้นเขาจึงเป็นนักเตะที่ดีของลิเวอร์พูลมานานแล้วทุกวันนี้เขายังคงทำผลงานได้ดีและนั่นก็คือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมและเขาก็มีดีพอที่จะได้เป็นตัวจริงแบบเป็นขาประจำไม่ได้ถึงขั้นต้องเป็นตัวจริงทุกนัดในครั้งนี้หรอกนะแต่เขาก็ได้เป็นตัวจริงอยู่บ่อยครั้งเขาต้องแย่งตำแหน่งอย่างหนักกับบริดิอาสมันเป็นเรื่องปกติสำหรับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลที่จึงมีนักเตะเก่งๆถึง2คนในทุกๆตำแหน่งในครั้งนี้ ถ้าพิจารณาถึงโจโกเมสและก็จาเรลคอนซานี่โชคร้ายจากประตูที่เราเสียไปในครั้งนี้และก็มันก็ต้องบอกว่าผมชอบฟอร์มโดยรวมของพวกเขาเป็นอย่างมากและพวกเขาก็ต้องแย่งตำแหน่งกับเฟอร์จิลและก็อิกบูหรือว่าอิบราฮิมาโดเต้เรารู้ดีนะว่านี่จะเป็นเกมที่ยากเพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเขามีสไตล์การเล่นที่ยอดเยี่ยมและก็เสริมทัพได้ดีการเก็บชัยชนะออกจากที่นี่มันถือได้เป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมากในระยะยาววันนี้ผมประทับใจกับสิ่งที่เห็นจากลูกทีมจนถึงตอนนี้ผมก็ไม่ได้ลงเล่นมากสักเท่าไหร่นักในช่วงซีซั่นนี้ซึ่งมันก็ทำให้ผมจัดทีมในช่วงหลายสัปดาห์ต่อจากนี้ยากมากยิ่งขึ้นนะ หงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์เก่าในศึกคาราบาวคัพ ลุ้นกันเหนื่อยทีเดียวกว่าจะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศหลังจากที่บุกไปเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแบบหวุดหวิดใจด้วยสกอร์ 3-2 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแต่ว่าโชคดีที่ได้ความเฉียบคมของโคดี้กักโปสร้างความแตกต่างและนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เน่ สล็อตแต่ละคนในแมตช์นี้ที่ The Amex Stadium เริ่มที่ทางด้านของทางฝั่งผู้เล่นกันก่อนกันแล้วกันนะก็จะมีวินเทสลาฟ ยารอส ถึงแม้ว่าเสีย2ประตูแต่ก็ช่วยเซฟสวยๆตั้งหลายครั้งโดยเฉพาะจังหวะลอยตัวปัดลูกโหม่งของไซมอนเอดินกราช่วงครึ่งหลังรวมไปถึงจังหวะหลุดเข้าไปยิงของทาริกแบรมจี้ช่วงต้นเกมได้ไป 7.5 คะแนนคอนเนอร์การ์เกอร์ โดยการนี้มุ่งมั่นดีแต่เกมรับบางจังหวะหลุดง่ายไปหน่อยได้ไป 6 คะแนนจาเดคอนซ่างานนี้เหมือนจะขาดความมั่นใจไปโดยพลาดเองเต็มๆกับจังหวะที่นำไปสู่การเสียประตูแรกแถมมีส่วนทำบอลเฉลียบเปลี่ยนทางทำให้ทีมเสียประตูที่ 2 ช่วงท้ายเกมจะต้องลุ้นกันเหนื่อยในครั้งนี้ได้ไป 5 คะแนน โจโกเมสงานนี้อาจจะไม่เนียนเท่าเฟอร์จิล ฟานไดค์แต่ภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้โดยเฉพาะการรับมือลูกอากาศในครั้งนี้ได้ไป 6.5 คะแนนแอนดี้โรเบิร์ตสันขยันช่วยทีมได้ดีแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนัดที่เกมรับไม่ค่อยโอเคโดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังได้ไป 6 คะแนนวาตารุเอนโดได้ความขยันแต่หลายจังหวะจะดูมั่วไปหน่อยเบรกเกมคู่แข่งไม่ค่อยได้การเล่นโดยรวมยังต่ำกว่ามาตรฐานในฤดูกาลก่อนนะได้ไป 6 คะแนน ไทเลอร์เมอร์ตันงานนี้ช่วงครึ่งแรกไม่ค่อยดีเสียบอลง่ายแต่ว่ายกระดับฟอร์มขึ้นมาได้ในช่วงครึ่งหลังและก็เป็นคนผ่านบอลให้กับกักโปในจังหวะได้ประตูขึ้นนำต่อ0ได้ไป 6.5 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นเคอร์ติสโจนอาจจะไม่โดดเด่นมากมายนักแต่ก็เล่นเข้าขากับเพื่อนได้ดีทำให้เกมนั้นดูไหลลื่นได้ไป 7 คะแนนหลุยส์ ดิอาซสตาร์ตัวจริงทางฝั่งขวาซึ่งดูแล้วก็ไม่ค่อย work การเล่นติดๆขัดๆนั้นไม่ค่อยเป็นตัวของตนเองสักเท่าไหร่นักแต่หลังจากที่โยกไปเล่นด้านซ้ายตามที่เขาถนัดนะฮะได้ไม่กี่นาทีช่วงครึ่งหลังก็ทำประตูไป 3-1 ให้กับทางทีมทันทีได้ไป 6.5 คะแนน โคดี้กักโปเป็นเกมที่เล่นด้วยความมั่นใจจริงนะในครั้งนี้ มีทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งได้ไป 8 คะแนน สุดท้ายก็จะเป็นโดมินิค โซบอคสไลด์นัดนี้ยืนสูงเหมือนเป็นกองหน้านะฮะ แต่ว่ามีส่วนร่วมกับเกมสูง แต่จังหวะการเล่นไม่ค่อยได้ แถมพลาดโอกาสทองที่ทำประตูใส่ในช่วงครึ่งหลังที่ซ้ำไป ได้ไป 5.5 คะแนน และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ